โอเค ตอนนี้ก็น่าจะฟังรู้เรื่องแล้วเนาะนะสมเด็จฮุนเซนก็พูดย้ำอีกที ว่าจะปิดด่านหนึ่งร้อยปี ก็ปิดไป ปิดไป เข้าใจหรือยัง เข้าใจแล้วเนาะเออ ปิดไปเลย ปิดไป
เสด็จพ่อ
ปิดตลอดชีวิตก็ปิดไป
ฮุนเซน ของไอ้บอยโกรธมาก
นะ แล้วมาขอร้องวันที่ยี่สิบไม่ต้องมาขอร้องกัมพูชาอะไรทั้งนั้น
ออกมาแถลงการให้ชาวกัมพูชาได้ทราบ
นะจบ
บอกว่าจะตอบโต้คนไทย ตอบโต้ฝั่งไทยแบบอย่างรุนแรง หมดความอดทนแล้วว่าอย่างนั้น สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทย ตอนนี้ก็ประมาณห้าทุ่ม ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก็ได้ครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง ล่าสุดนี้ฮุนเซนออกมาอารมณ์เดือด ก็วัยใกล้ตุยแล้วเนาะนะครับ มันก็เป็นเรื่องปกติแหละนะครับ อ่าโพสต์วันละสาม สามโพสต์เจ็ดโพสต์สิบโพสต์นะครับ ไม่รู้อารมณ์ไหนกันแน่นะครับ เป็นอารมณ์จริงนะครับ อ่า ได้แต่ขู่ปากกล้าขาสั่น เดี๋ยวลองไปฟัง อ่า ไอ้ฮุนเซนพูดสักนิดนึงนะครับ ฟังไม่เข้าใจก็ไอ้บอยมันก็เขียนไว้แล้วว่าเสด็จพ่อกูนี่หมดความอดทนกับพวกมึงแล้วนะ อืม
ក៏សូមបញ្ជាក់ជូនផងដែរថា ក្នុងធរៈនៃពេលវេលានៃការប្រជុំរបស់យើង ក្នុងករណីចាំបាច់ដែលខ្ញុំត្រូវបង្ខំចិត្តចាកចេញពីអង្គប្រជុំនេះ ដើម្បីបញ្ជាកងទ័ពនៅពេលខាងមុខនៅខាងទិសខាងមុខ គឺសូមឲ្យឯកឧត្តមអង្គធុនវឌ្ឍនាមកអង្គុយនៅកន្លែងនេះ ហើយប្រធានគណៈកម្មការណាមួយខ្ញុំនឹងចង្អុលដើម្បីត្រៀមសម្រាប់មកអានជំនួស ព្រោះដោយសារតែសភាពបន្ទាន់នៅខាងមុខ ព្រោះខ្ញុំទើបនឹងប្រជុំតាមអនឡាញហើយ បន្ទាប់ប្រជុំអចិន្ត្រៃយ៍នៅបន្ទាប់នេះ មានសភាពការដែលអាចអាក្រក់នៅក្នុងថ្ងៃនេះ បើសិនបើវានៅតែបន្តទន្ទ្រានយើងក៏មិនអាចអត់ឱនតទៅទៀតទេ។ ចឹងទេនេះគ្រាន់តែជាប្រាប់ឲ្យហើយ យកល្អគឺថាសភាពការវាមិនកើតអីសោះ ប៉ុន្តែបើវាកើតគឺតម្រូវឲ្យខ្ញុំហើយប្រហែលជារំខាន
ไอ้ห่านี้ก็พูดเหมือนว่าไอ้ฮุนเซนจะอยู่ถึงหนึ่งร้อยปีนะ
ទៅលើ ណែ
ปิดไปเลย ปิดถึงหนึ่งร้อยปี แล้วประเทศไทยไปขอร้องให้เขมรเปิดด่านตั้งแต่ตอนไหนวะ วันที่ยี่สิบ ทั้งๆที่ข่าวในประเทศไทยเขาลงว่าฮุนเซนจี้ให้ไทยเปิดด่านวันที่ยี่สิบที่จะถึงนี้ แล้วทำไมไอ้นี่บอกว่าไทยไปขอร้องให้เขมรเปิดด่านนะครับ ให้ปิดยาวๆไปเลยหนึ่งร้อยปี อ่า ปิดไปเลยว่าอย่างนั้นนะครับ อืม พวกมึงสองคนเนี่ยก็ไปเชื่อไอ้ฮุนเซนเนาะว่าไอ้ฮุนเซนนี่จะจัดการประเทศไทยได้ ไอ้ฮุนเซนเนี่ยจะตอบโต้ประเทศไทยได้ ไอ้ฮุนเซนมันก็ประกาศมาตั้งสองอาทิตย์แล้วนี่ อ่า บอยคอตเงินบาทไทยนะครับ แล้วก็แบนสินค้าไทย มันก็ทำมาแล้วเนี่ยไม่ที่ประเทศไทยเขาก็ไม่เห็นจะเดือดร้อนนะ เขาก็อยู่ทำมาหากินปกติ ทำมาค้าขายปกติ ประเทศไทยก็ไม่เห็นจะเจ๊งใดๆนะครับ อ่า ก็ไม่รู้ว่าไอ้นี่สองคนเนี่ยไม่รู้มันไปเชื่อฮุนเซนขึ้นสมองขนาดนั้น อ่า เสด็จพ่อฮุนเซนทรง <laughs> ทรงกริ้วนะครับ <laughs> กำลังกริ้วอยู่ตอนนี้ อืม มันปกครองได้แต่ในกัมพูชานั่นแหละไอ้บอย กูจะบอกมึงนะ ประเทศไหนเขาให้ความเคารพไอ้ฮุนเซนบ้าง กูถามพวกมึงสองคนนะ ที่มึงบอกว่าเสด็จพ่อฮุนเซนโกรธแล้วนะ พวกมึงระวังตัวนะ เสด็จพ่อกูนี่เอาจริง ปกตินี่เสด็จพ่อกูไม่ลงมาเล่นง่ายๆเหมือนพวกมึงนะ ที่ผ่านมานี่มันเป็นแค่ชาวกัมพูชากับไทยที่ทะเลาะกัน เสด็จพ่อกูยังไม่เคยลงมาพูด เสด็จพ่อมึงมาพูดก่อนเพื่อนเลย ไอ้ฮุนเซนเนี่ยพูดก่อนเพื่อน อ่า พูดตั้งแต่นู่นแล้ว อ่า ตั้งแต่ยุคไหนแล้ว มันก็พูดก่อนพวกมึงจะเกิดด้วยซ้ำเนี่ย มันก็ว่ามันเก่ง มันเก่ง เก่งกว่าประเทศไทย อ่า ไม่มียุคไหนที่สยามนี้เกรงกลัวเขมรเท่ากับยุคฮุนเซน ก็ ก็ใครพูดอ่ะ ก็เลขาส่วนตัวของฮุนเซนเป็นคนพูดเนี่ย แล้วผมถามหน่อยว่าประเทศไทยนี่ไปเกรงกลัวเขมรตอนไหนวะ วันที่เท่าไหร่กี่โมงนะ ไอ้นี่เหมือนกันนี่ ไอ้แว่นนี่ ไอ้แว่นนี่ก็โห แต่ละคลิปนะฮะ ลงมา ไอ้แว่นนี่ก็ต่อสู้เหมือนกันนะ สู้ตุย <laughs> ปากกล้าขาสั่นนะครับ ยี่ห้อเขมรมันจะไปสู้ไทย ไทยได้ยังไงครับ มันก็เป็นรองไทยมาตั้งแต่ไหน ไม่ว่าจะเป็นการกีฬา อ่า ไม่ว่าจะเป็นนักมวย อ่า ไม่ว่าจะเป็นนักบอล นักกีฬา ก็ไม่เห็นมีเขมรสู้ไทยได้สักอย่าง อันไหนที่สู้ไทยได้นะครับ แล้วไทยไม่สามารถที่จะทำเหมือนเขมรได้ ความสามารถผมนึกก่อนนะ เอ้ยผมนึกก่อนนะ สิ่งที่ประเทศไทยไม่สามารถทำตามเขมรได้ หรือก๊อปปี้ได้ก็มีแค่หนึ่ง หนึ่งอย่าง ก็คือขอทาน เพราะในประเทศไทยเนี่ยเขามีการออกกฎหมาย ก็คือว่าถ้าขอทานเนี่ยถือว่าผิดกฎหมายนะ อย่าว่าแต่ต่างชาตินะครับ คนไทยก็ผิดกฎหมาย ไม่เห็นหรอครับ คนไทยบางคนไปนั่งเจ้าหน้าที่ อ่าเจ้าหน้าที่ไทยเขายังจับขึ้นรถเลยนะครับเขาไม่ให้มานั่งขอทานนะ แต่สิ่งที่เขมรทำได้เนี่ยคือไม่มีประเทศไหนในโลกทำเหมือนเขมรได้ ขอทานในประเทศตัวเองไม่พอนี่แบกหน้าหน้าด้านไปขอทานในประเทศอื่น แล้วเสือก ปากดีปากเก่งนะครับอ่าไอ้ฮุนเซนถ้ามันเก่งจริงอ่ะป่านนี้มันทำตั้งนานแล้ว ตั้งแต่มันโม้ที่ช่องอานม้าอานแซะนุ่น มันบอกว่าจะทำให้ ตรงนั้นน่ะเป็นเหมือนอิสราเอลกับปาเลสไตน์นะครับที่กาซา อ่าถ้าไทยไม่ยอมไปขึ้นศาล ไอ ซี เจ อันนี้คือไอ้ฮุนเซนเป็นคนพูดเองนะ นะครับ ปฏิกิริยานะครับตั้งแต่มีปัญหากันระหว่างไทยกัมพูชาภาวะความเป็นผู้นำเนี่ยไอ้ฮุนเซนขาดภาวะความเป็นความเป็นผู้นำนะ เพราะว่าคือออกมาโพสต์เยอะเกินแต่ละวันแต่ละวันอ่าปฏิปฏิกิริยาผู้นำไทยเขา อ่าผ่านกระทรวงการต่างประเทศ การที่จะออกมาแต่ละครั้งนะครับอันนี้ทั้งไอ้ฮุนเซนทั้งมาลีทั้งคนกัมพูชาทั่วโลกทั้งพระสงฆ์ทั้งสามเณรนะครับ เหมือนจะเสียดินแดนเหมือนประเทศนี้จะล่มจมเหมือนจะสูญพันธุ์นะ นะครับออกมาดิ้นกันเป็นพรรคเป็นพวกนะครับโอ้ตายนะครับ อ่าประเทศนี้เนี่ยคือ ไม่ยอมรับความเป็นจริงนะ แค่เอารูปไอ้ฮุนเซนมายิงเป้านะครับอ่าตามงานวัดในประเทศไทยนี่ก็เดือดร้อนนะครับโอ้โห เขาเอาไดโนทรัมป์ปูตินสีจิ้นผิงไปเผาหนุนชาวปาเลสไตน์เกลียดแค้น เนทันยาฮูเขามีทั้งนิวเคลียร์หนุนนะครับเผาไอ้โดนัลด์ทรัมป์นะครับเขาไม่เห็นจะเดือดร้อนอะไรเลยเขาเป็นผู้นำของโลก หรือเป็นเป็นผู้นำของประเทศหนึ่งแต่ประชากรในประชาชนในประเทศหนึ่งเขาไม่ชอบเขาแสดงออกได้ครับตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ ไอ้ฮุนเซนจะไปดิ้นอะไรนะครับอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าประเทศนี้ทำไมสำคัญตัวเองขนาดนั้น นะ ฝากถึงไอ้บอยทั้งสองคนนี้นะทั้งไอ้แว่นนี่สองคนเนี่ยนะครับเลิกเชื่อฮุนเซนได้แล้วไอ้ฮุนเซนไม่มีอะไร อยู่ไม่ถึงร้อยปีหรอกอย่าไปพูดเยอะ โอเคครับพี่น้องขอบคุณครับ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับทุกท่าน